Hi everyone โอเค เจอกันอีกแล้วค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เลยอ่าเรื่องที่หน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่อง weather and seasons อ่าเมื่อกี้เราเรียนเรื่องที่ สี่ ไปแล้วเรื่องอะไร season แปลว่าเรื่องฤดูกาลใช่ไหมอ่าเรื่องที่ ห้า ที่ครูจะมาสอนในวันนี้เรื่อง the season activity แปลว่าอะไร อ่ะกิจกรรมตามอะไรคะ ตามฤดูกาลใช่ไหมอ่าเราเรียนเรื่อง the weather activity ไปแล้วใช่ไหม กิจกรรมที่ทำตามสภาพอากาศอ่ามีอะไรบ้างเอ่ยที่ครูสอนไปแล้วอ่าแล้วมาดูกิจกรรมที่ทำทำตามฤดูกาลมีอะไรบ้าง งั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ อ่าเรามาดูกิจกรรมที่ทำในฤดูกาลนะคะ จะมีอะไรบ้างก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า ห้าสิบอ่า open your book at to page fifty fifty เห็นไหมอ่าหน้าที่ ห้าสิบอ่ากิจกรรมจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะอืมตรงนี้ นักเรียนสามารถเขียนคำอ่านหรือคำแปลลงไปได้เลยในหนังสือเราอ่ามาดูมาดูกิจกรรมแรกอ่าดูจากรูปมันคืออะไรอ่าตกปลาใช่ไหมอ่า in English แปลมันอ่านว่า fishing fishing แปลว่าตกปลานะคะเออกิจกรรม fishing แปลว่าตกปลาเอออันนี้จะทำในช่วงฤดูอะไรเอ่ยอืมฤดูอะไร ฤดู ฤดูใบไม้ผลิหรือใบใบไม้ร่วงก็ได้นะคะเออ fishing หรือในช่วง summer ก็ได้อ่า summer อ่าทำได้หลายฤดูเลย หนูจะไปตกปลาตอนไหนก็ทำได้เลยใช่ไหมเอออ่า fishing แปลว่าตกปลานะคะอ่า and then activity อ่ามาดูกิจกรรมต่อมานะคะเออครูลืมบอกสำหรับใครนะคะที่ไม่มีหนังสือนะคะอ่าหนูสามารถจดคำศัพท์พวกนี้ลงไปในสมุดของหนูได้เลยนะคะ โอเค งั้นเรามาดูเอ่อ activity นี้อ่าดูจากรูปเขาทำอะไรกันอ่าปลูกต้นไม้หรือดอกไม้ใช่ไหมอ่า in English เขาจะพูดว่าอย่างไรอ่า planting flowers อ่าอ่านว่า planting flowers แปลว่า ปลูกดอกไม้นะคะอ่า planting flowers จะปลูกดอกไม้ในช่วงฤดูไหนอ่าฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม spring เออฤดูใบไม้ผลินะคะเออช่วงที่เอ่อต้นไม้กำลังเจริญงอกงามใช่ไหมอุดมสมบูรณ์นั่นเอง And next activity อ่ามาดูกิจกรรมต่อมานะคะอ่าดูจากรูปผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรเอ่ยอ่าเขาเล่นว่าวใช่ไหมอ่าเล่นว่าวในภาษาอังกฤษจะพูดว่าอะไรอ่า flying a kite flying a kite แปลว่าอะไรเอ่ย เล่นว่าวใช่ไหมอ่าเหมือนในกิจกรรมในสภาพอากาศเลย สภาพอากาศเห็นไหม fly a kite ก็เล่นว่าวเหมือนกัน เออ อันนี้ก็เป็นการเล่นว่าวเหมือนกัน flying a kite อ่า flying a kite จะเล่นในช่วงไหน ช่วงที่ เป็นไงคะ ฤดูใบไม้ร่วง อ่า ฤดูใบไม้ร่วงก็คือจะมีลมใช่ไหม เออ เพราะลมทำให้ใบไม้ของใบไม้ต้นไม้ร่วงใช่ไหม เออ ใบไม้จากต้นไม้ร่วงลงมา ก็จะก็จะเล่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ อ่า flying a kite เล่นว่าวนะคะ อ่า and the last activity in the book อ่า กิจกรรมสุดท้ายนะคะที่เขียนอยู่ในหนังสือเรา อ่า มันคือกิจกรรมอะไร ดูจากรูป อ่าเขาเล่นหิมะอยู่ใช่ไหมเออ เล่นหิมะอยู่ อ่า แล้วหิมะสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่า making a snowman เห็นไหม making a snowman M A K I N G making a a หรือขะใช่ไหมอ่า snowman S N O W M A N snowman แปลว่า อ่า ตุ๊กตาหิมะ อ่า เขาทำอะไร making making a snowman เขาทำอะไร ปั้นตุ๊กตาหิมะใช่ไหมอ่า ปั้นตุ๊กตาหิมะเนี่ย จะอยู่ในฤดูอะไร อ่า ฤดู winter ใช่ไหมฤดูหนาวใช่ไหม winter W I N T E R winter แปลว่าฤดูหนาวเนาะ อ่า สามารถทำได้ในฤดูหนาว แต่ในประเทศเราสามารถปั้นหิมะได้ไหม อ่า ไม่ได้ใช่ไหม เพราะหิมะไม่ตก ดังนั้นต่างประเทศ เออ เขาสามารถเล่นหิมะ เออ ปั้นตุ๊กตาหิมะได้เพราะว่า เออเขาหิมะตกนั่นเอง ฤดูหนาวเขาจะหนาวมากๆ หนาวแบบติดลบเลยใช่ไหมหิมะเลยตก เขาจึงสามารถ making a snowman ได้ ปั้นตุ๊กตาหิมะได้นะคะ Uh, learn more activity อ่ามาดูกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือใช่ไหมอ่าให้หนูจดตรงไหนก็ได้นะคะ ให้แต่หนูจำได้นะคะอ่ามาดูกิจกรรมนี้เขาทำอะไรเอ่ยอ่าเล่นเล่นวอลเลย์บอลใช่ไหม อ่า play beach volleyball อ่า play beach volleyball แปลว่าอะไรเอ่ย เล่นวอลเลย์บอลชายหาด เออ เล่นวอลวอลเลย์บอลชายหาด play beach volleyball อ่า เล่นวอลเลย์บอลชายหาด อ่ะ จะทำในช่วงฤดูไหนเอ่ย อ่า ฤดู summer ใช่ไหม เออ ฤดูร้อน อ่า ช่วงปิดเทอมที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ย แต่ช่วงนี้เราก็ไปเที่ยวไม่ได้ใช่ไหมโอเค ครูเข้าใจนะคะ เออด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยด้วยไปไหนไม่ได้เลย เออ ใครๆก็อยากเที่ยวเนาะ แต่มันก็ทำไม่ได้ เราก็เที่ยวทิพย์ไปก่อนนะคะ เออเอามาดู อ่าเขาทำในช่วง summer ใช่ไหมอ่า กิจกรรมนี้ play beach volleyball อ่าทำในช่วง summer ก็คือช่วงฤดูร้อนนะคะ โอเค เราไว้เล่นช่วงฤดูร้อน ถ้าทำได้นะคะ อ่า and the last activity อ่า มาดูกิจกรรมสุดท้ายแล้วที่ครูจะสอนในวันนี้ อ่า กิจกรรมนี้ดูจากรูปเขาเล่นอะไรอยู่ อ่า ครูเคยสอนคำศัพท์นี้ไปแล้วใช่ไหม จำได้หรือไม่ อ่า เขาอ่านว่า go ice skating go ice skating เห็นไหม G O อ่านว่า go I C E อ่านว่า ice อ่า S K A T I N G อ่านว่า skating skating นะคะ เห็นไหม go ใช้กับ verb ที่มี ing ใช่ไหมเออ skating อ่า แปลว่าอะไรเอ่ย go ice skating แปลว่าไปเล่นสเก็ตน้ำแข็ง เออ ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็ง อาจจะทำในช่วงฤดูไหน อ่า ฤดู winter ใช่ไหม winter ก็คือฤดูหนาว เออ ต่างประเทศทำได้นะคะ หรือหนูจะไปเล่นที่ Dream World ก็ได้ใช่ไหมเออ มันมีเอ่อห้องหิมะอยู่ เออ สามารถเข้าไปเล่นได้ แต่ก็ต้องเสียตังค์ใช่ไหมเออ เคยไปกันไหมเอ่ย Dream World อ่า อ่า หลายคนก็อาจจะเคยไปแล้วเนาะ อ่า เห็นไหมกิจกรรมนี้ แปลว่า go ice skating แปลว่าไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะจำให้ได้นะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะครูก็ได้สอน uh, the season activity ไปแล้วเนาะก็คือกิจกรรมที่ทำตามฤดูกาลใช่ไหมอ่าเรามาดูภาระงานที่นักเรียนต้องทำนะคะ เดี๋ยวครูจะวางลิงก์นี้ใต้คลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนกดลงกดเข้าไปอ่าสำหรับใครนะคะที่เข้าลิงก์ไม่ได้นะคะอ่าส่วนมากนะคะ นักเรียนจะกด กดดูคลิปผ่านอันนี้เนาะ นักเรียนจะกดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี่ใช่ไหม นักเรียนจะกดตรงวิดีโอนี้เลยใช่ไหมมันมันจะขึ้นไม่เต็มนะคะ ให้นักเรียนกดตรงลิงก์นี้ นี่ลิงก์นี้เออกดลิงก์ เออมันจะขึ้นเป็น YouTube ดังนั้นถ้านักเรียนกดเข้ามานะคะ มันจะ มีตรงนี้ นี่เห็นที่จิ้มตรงนี้ไหม นี่ลูกศรคลิกลงมา นี่คลิกลงมามันจะเป็นลิงก์จะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยลิงก์ ลิงก์จะอยู่ตรงนี้สีฟ้าฟ้าแล้วก็กดลิงก์เข้าไปเออกดลิงก์เข้าไป มันก็จะขึ้นใบงานของเรา อันนี้เป็นลิงก์ทำใบงานอันเก่านะคะอ่าเมื่อนักเรียนนะคะ กดลิงก์เข้ามานะคะ มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้เนาะ อย่างนี้ใช่ไหม อืม มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ ใบงานเรื่อง The Season Activity อ่า อ่า นักเรียนเห็น อ่า ให้นักเรียนนะคะ กรอกชื่อก่อน name กรอกชื่อจริง กรอกชื่อจริงตรงนี้ ชื่อจริง เห็นไหมตรงช่องชื่อจริง name แล้วก็ชื่อเล่น nickname นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เออ กรอกเสร็จแล้วทำใบงานนะคะ โดยการลากรูปภาพกิจกรรม เห็นไหม ภาพกิจกรรมที่สามารถทำได้ในแต่ละฤดูกาล มาใส่ในกล่องให้ถูกต้อง เออ ลากมาใส่ให้ถูกต้อง เมื่อกี้นะคะ ครูก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหม เอ่อ กิจกรรมไหนบ้างที่ทำในฤดูกาลไหนบ้าง เออ สามารถทำในฤดูกาลไหนบ้าง ให้นักเรียนลอง เอ่อ กลับไปดูดีๆนะคะ ว่าครูพูด อะไรบ้าง เออ ครูพูด ครูพูด เอ่อ กิจกรรมที่เหมาะสมกับฤดูกาลอะไรบ้าง อ่า ให้นักเรียนลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ อ่า วิธีทำนะคะ อ่า นักเรียนเห็นกิจกรรมข้างล่างใช่ไหม เขาทำอะไรบ้าง เออ รูปก็คล้ายกับที่ครูสอนเมื่อกี้เลย อ่า ให้นักเรียนนะคะ ลากนะคะ ลากรูป อ่า ลากได้ เห็นไหม มันสามารถลากได้ นี่ เห็นไหม เออ มันสามารถลากได้ นี่ เออ อาจจะไม่ อาจจะไม่ชัดเนาะ อืม มันสามารถลากได้นะคะ เออ นักเรียนก็ลากไปใส่ในช่องไหนก็ได้ อืม นี่เห็นไหม มันก็จะติดอยู่ในภาพ อยู่ใน ล็อกของมันเลย เออ ทำให้ถูกต้องนะคะนักเรียน ง่ายๆเลย แค่ลากรูปไปใส่ในช่อง อ่า ฤดูกาลให้ถูกต้อง อ่า ฤดูกาลแรกเห็นไหม ต้น ต้นไม้สีเขียว อ่า ฤดู สปริง แปลว่าฤดู ใบไม้อะไร ใบไม้ผลิ เออ ช่วงอะไร ฤดูใบไม้ผลินะคะ อ่า summer summer ก็คือช่วงอะไรเอ่ย อ่า ฤดูร้อนใช่ไหม เออ ฤดูร้อน summer อ่า autumn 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 ช่วงฤดูใบไม้ร่วง เออ ใบไม้ร่วง winter winter ช่วงฤดูหนาวนะคะ เออ ให้นักเรียนนะคะ ลากรูปภาพกิจกรรม ดูจากรูปเขาทำกิจกรรมอะไร ลากไปใส่ในช่อง ให้ตรงกับฤดูกาลที่มันเหมาะสม ที่จะทำกิจกรรมนี้นะคะอาจากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อืมทำเสร็จแล้วกด finish F I N I S H กด finish แล้วก็ขึ้นซองจดหมายเออกด email my answer to my teacher แล้วก็กรอกเหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่เคยทำมาก็จะถนัดแล้วเนาะเออแล้วกรอกเหมือนเดิมข้อ ห้า ใส่ชื่อจริงภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ช่องแรกเห็นไหมอ่าแล้วก็ข้อ หก ใส่ พี จุด หก ก็คือป .สี่ อ่าแล้วก็ช่องข้อที่ เจ็ด school subject ก็คือใส่ English วิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ enter your teacher email or key code ก็คือใส่รหัสครูนะคะ หนูจดไว้ตรงไหนอ่าจดยังรหัสนี้จดลงในหนังสือ จดเพื่อจะได้ใส่ได้ให้ถูกต้องนะคะ ดูดีๆนะคะ มันมีตัว A I B J H E หนึ่ง P E T Y อ่าบางคนนะคะก็ใส่ไม่ถูกต้องงานก็ไม่ส่งมาถึงครูเนาะนะคะอ่าใส่ให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นข้อที่ เก้า ให้หนูกด send ก็คือกดส่งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะเออโอเคทำงานนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียน ครูจะเช็คชื่อผ่านใบงานนี้เลยนะคะโอเควันนี้นะคะครูก็สอนจบเพียงเท่านี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะดูแลตัวเองนะคะ Take care of yourself. Okay, today is uh finish class. Okay okay everyone, goodbye. สวัสดีบ๊ายบายทุกคนค่ะ.